ปาจิปา
น้องชุนครับวันนี้ครับคุณหมอฮิโร่มาเยี่ยมนะครับ
ฮกดกโอ้ยอืม
ให้ชุนเจ็บเจ็บชุนเจ็บชุนเจ็บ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 光ちょっとチェック光チェック光チェックうんちょっとはいはい一回座ってみ。はい。はい、行くよ。おおお。โอ้ยหัวใจเต้น元気元気โอเคนะเดี๋ยวชุนนะ
Play five
ชุนไม่ค่อยสบายหรือเปล่านะ
for play for play play
<laughs> ชุนหัวใจเต้นเร็วได้ได้หรือเปล่านะให้คุณผู้ชมฟัง
play
หัวใจชุนนะ
play.
แค่ちょっとしししししいくよได้ไหมนะจนได้ได้ยินไหมเสียงหัวใจได้ไหมครับคุณผู้ชมกับวันนี้ก็ฉันก็มีชีวิตแข็งแรงสบายฮะทั้งวันหัวเราะไปร้องไห้ไปกินนมไปอ้วกไปครับไม่มีปัญหาโอเคช่วงไม่มีปัญหาแล้วหัวสมองเป็นยังไงเออไม่มีเสียงโอ้ยที่ดีแล้วเราไม่มีเสียงนะนะโอเคแข็งแรงอยู่ครับเสียงหัวใจของช่วงวันนี้แข็งแรงดีครับช่วงโอเคโอเคนะสวัสดีครับโอ้โหโอ้โหปวดฟันปวดฟันครับวันนี้แค่นี้ครับฮิคารุบายบาย <laughs> บายบาย
กากะกะกุกะกุ
จันจันจักจักจันจันจักจันจัน One two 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 one two.